มันจะมีอยู่บางตาบางครั้งนะครับที่ตอนต้นเกมเปิดมาทุกอย่างไปได้สวยมากครับตานี้ผมเล่นเป็นโบบาลอน offlane นะครับและไล่ kill ฝั่งนู้นเนี่ยตานี้ผมเล่นค่อนข้างเกิดจัดครับเปิด ulti เข้าไปทีนี่มีวงแตกครับไล่ช็อตไล่ kill ศัตรูนี่ตายเบื่อมันว่าเล่นเลยดูอย่าง carry ฝั่งนู้นครับวิ่งหนีห่างจุกตูดเลยครับตอนนี้เนี่ยเกมก็ยังดำเนินการไปตามปกติอยู่นะครับทุกอย่างยังไม่ได้มีอะไรแปลกขนาดนั้นนะอย่างตรงนี้ผมมาไล่เก็บฟีนิกซ์แบบเดี่ยวๆโซโล่แบบง่ายดายเลยครับเข้านาทีที่10ช็อตนี้เลยครับผมคิดว่าจะเป็นช็อตจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยครับไอ้ตรงนี้ครับผมโดนไอ้มวยฝั่งนู้นเนี่ยแทงเข่า flicker มาใส่และลากเข้าไปกลางดงไฟครับแล้วบวกกับว่าต้นไม้ฝั่งนู้นเนี่ยเอาสุดมากครับ flicker มา skill 2ตบรวบไป1ทีวงแตกเลยครับหลังจากนั้นเกมก็กลับมาตึงเฉยเลยครับช็อตนี้นี่เพื่อนเราไปบวกกันเลนบนอยู่นะผมมาแยกดันล่างอยู่นะครับไม่ได้มีผมอยู่ใน team fight นะจังหวะนี้เพื่อนตายไป3เลยครับผมก็ได้ป้อมล่างมา1ป้อมแล้วก็กลับมาช่วยเพื่อนกันบ้านครับเพื่อนเราก็ตายกันนัวตายกันยับเลยครับหลังจากนี้แล้วแย่ที่สุดคือเสีย dark ด้วยครับ dark 15ด้วยนะตอนนี้นั่งเล่นเกมหลังตรงแล้วนะครับตั้งใจเล่นสุดๆเพราะไม่อยากแพ้นะครับถ้าแพ้ตานี้ทีนี้มีนอนไม่หลับแน่นอนมาครับช็อตกันบ้านสุดตื่นเต้นฝั่งนู้นนี่บุกทยอยมากลางกันเยอะจัดซาต้าก็ห้าวจัดเข้ามาบินล้ำในป้อมเราเลยครับตอนนี้ทั้งทีมเลือดเราไม่พร้อมบวกกันเลยสักนิดนะครับไอ้ต้นไม้ฝั่งนู้นก็เล่นสุดเอาสุดจัด flicker มาตบบ้องหูที2ทีครับทีมเราก็วงแตกเลยครับต่างคนต่างหนีวิ่งเข้าบ่อตอนนี้ทั้ง creep ทั้งคนฝั่งนู้นนี่เยอะจัดแตกไปแล้ว2ตัวตอนนี้ creep เข้าบ้านแล้วนะครับต้องใส่สุดแล้วจังหวะนี้โดนต้นไม้ตบลากไปหาลูกยิงอัดหน้าล่วงเลยครับลมเบาดำเราก็พยายามยื้อสุดชีวิตครับ ulti ขัง3ได้1ทีแต่ก็เท่านั้นแหละครับขังไปไม่มีใครซ้อนเราก็เหลือ carry กับ roam เพียง2ตัวเท่านั้นครับกันบ้านอีก4ตัวและเรียบร้อยครับตานี้ กูแพ้เฉยยังถือว่าดวงดีนะครับไม่เสียดาวตานี้ แต่แม่งก็ร้อนอยู่ดีว่ะ